สวัสดีค่ะพี่น้องมาถึงช่วงหามาทำกินเด้อค่ะเด้อแดดก็ฮ้อนสั่งอันนี้จิตนู่นที่เฮาขุดมาได้ค่ะอันนี้จำนวน หนึ่งพัน หนึ่งพันกว่าตัวค่ะพี่น้องอู้คือจังยังดีนอยู่ นี่พันกว่าตัวนี่ มื้อนี้สิทอด ทอดอ่างกินแซ่บๆนี่แหละเตรียมใบบักกูดมาแล้ว แล้วก็ใบเตยหน้าบ้านได้มาแล้วอืมพันกว่าตัวอีหลีนี่ ทอดกินให้สะใจไปเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งในจังสี่ก็คือน้อย แต่คันเทใส่ผ้าถาดนี่หลายคักค่ะพี่น้องนี่สิทอดแดดก็ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อนขนาด เที่ยงอ่ะ ห้าโมงเช้าเที่ยงอ่ะ โอ้ บ่อยากเว้าจักสิเว้าคำใดสี่สิบองศาแล้วโอ้ตายตายตาย สู้ไปนำกันค่ะพี่น้องสู้วิกฤตความร้อน ผู้ใดได้นอนห้องแอร์ก็ไคแน่อยู่ จัดให้ตามคำขอแล้วเด้อ พี่น้องอยากเห็นทอดกรอบๆ นี่บ่ได้คลุกอีหยังดอกเอามาอ่างให้เบิ่งค่ะพี่น้องบางโตมันก็ไข่สวดออกดากแหม ไงล่ะ มันอันนี้ นี่ ให้ โอ้ นี่ล่ะ โชคเอ้ยแห่งแต่ดำๆฮ้อนบ่ลูกทั้งอาบน้ำเอาอันนี้เทใส่ให้ ทั้งซีดน้ำใส่ทั้งเทน้ำใส่ในพื้นตะเลียต้นผักอยู่กับบ่ม่วน โชค นำโชค ฮ้อนบ่ลูก บ่นอนแช่น้ำเซาแหบแหบแหบ อาบน้ำดูก็ย้านเป็นไข้ นอนแช่น้ำอะไรลูกปลาเราพื้นน่ะ กะตาไปนอนอยู่ใต้ตารางเหล่าเย็น นอนน้ำขี้ดิน พระเอกของเฮากำลังบุกป่าฝ่าแดดมา
กำลังปลุกปลาปลาแดดมา เล็กเล็กเล็กมาเด้อพี่น้องเอ้ย
มาเด้อโอ้ย
แดดตัว
คือบ่กางโฮมมานำ
ผมจะได้ผมบ่มานำ
โอ้แดด
กลางมาต้องมีคนไปกลางมาแห่ล่ะ
โอ้โหป่านเหียนางแมว แล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวโหยรุดดีฮ้อนแห้งแห้งตะโดยวะ บ่เคยจมว่าฮ้อนจมว่าฮ้อนเลย ขนาดเรามักหน้าฮ้อนแล้ววะเอ้ยไปสิไปมักหน้าฮ้อน อืมแซ่บมาเด้อพี่น้อง อ่ะลุยเทิงหนึ่งป้าเทิงเนื้อทอดนิดๆหน่อยๆแต่ แต่สิ่งที่ใหม่ก็คือทอดจีนูนก็นึงมื้อเช้านี่แหละนี่ก็ตำแจ่วพริกดิบอันนั้นก็ตำแจ่วพริกดิบบ่ได้คั่ว พริกสดอันนี้ ตำแจ่วพริก สดคั่วโอ้ยนี่บ้านเฮาเอิ้นว่า อิหยังคั่วพริกอ่อนตำแจ่วเนาะอืมบ้านเฮาเอิ้นจังซี่นี่จังว่าตำแจ่วพริกดิบ
อืม
จังซี่เพิ่นละเอิ้นตำแจ่วพริกดิบนานมาเด้สารคามเพิ่นไปอันเศษรถเอาลุยเลยตะโดยถืนเลย
สารคามไม่ใช่รถ
อืม เอารถไปล้างมาที่นี้เองแต่ฮ้อนบ่อยากให้ อันนี้ปานใดเด้มันฮ้อน
ตลาดเนี่ย
โอ้ยกระสอนบ่มีบ่สิไปไสสิทนดูดโอ้ยกระสอนมีพัดอันนี้จังไดจัง เบิ่ง จังสี่ว่า โอ้ย
สิว่ากระสอน
เว้ายาก
ก็คือว่านั่นแหละโอ้โอ้นั่นกระสอดก้างกูหลง
นั่นเห็นบ่นี่กระสอดก้างนี่นั่นดูดีกว่าเอานี่ อืม อืม เอามาว่าดูดแล้วสิเอามาให้กันเลี่ยน่ะ โอ้ยเจ้าแม่นมันมืดปานนั้นแจ้งแจ๊ะแจ้งแจ๊ะ กินเลยเอา
บ้านนอกของง่าย สิก้างใดก็บ่เสียตีอยู่นอนมัน
ขนาดก็บ่พังดอกบ้านนอกของหน้า
พัดลมพัดลม มันมาแก่เลย
เบิ่งติล่ะเพิ่งพัดลมไอ้น้ำมาถูให้ตาโดยรอนี่อยู่เฮือนเราบ่เปิดพัดลมได้ตาโดย
บ้า
ก็บ่เปิดว่ากลางเว้นจะเปิดอยู่น่ะ คือสิเถียง
บ่ได้จะมาหน่อยไปนอนพัดลมมาจะหน่อย
เอ้ยไผ
ง่อยว่ะ
อืมหมอใหญ่เด้
นอนบ่พัดลม
เอ้ยเว้าเลยสิมาเถียงอยู่เปิดไปโหลดถูให้เหือมันแห้งแต่ว่าเว้าเรื่องเย็นบ่เย็นดอกตาโดย หมู่เฮาสองคนกับตาโดยนี่แหละเพราะว่าว่าวิทย์ตั้งแต่หอนมานี่บ่กินข้าวเว้นจักเทื่อ จนเลยสิจอยแล้วลูกเขา โอ้ย
ที่ไหนมัน
แซ่บ ยังแต่นั่งพับเพียบบ่ปิดสวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อมากินอีนู่น พี่หยัง
สิแม่นมานั่งบัง
มั่งอีหยังเอ้า อุ้ย มา
เพิ่น
มาอยู่เฮือนนี่บ่ได้ทูดอก พ่อ ไอ้ล่ะเนื้อกินเอาอุ้ยกินอีนู่นเจียวพริกดิบก่อน ยัง มากินอีนู่นเขากินก็ข้าวเหนียวหมูเขากินก็ข้าวเจ้า
นะ คือกันนะ
จิ้มให้เบิ่งยังอืม
อืม
จิ้มตัวนี้ถูกแม่ไข่ถูกไข่เหนียวนุ่มฮะ
อืม
อืม ห่อนจนเมื่อ มาใกล้
ก็
อืม ใช่ลูกอืม มีนู่น ตัวนี้กิน งำเจ้า
เดี๋ยวต้องเรียนมา รุ่นเติบอยู่ด้วย
น่าจะบ่ต้องใส่รสดีคันสิจำพี่
ก็ไปแล้ว
พูด อืม ว่า บ่แม่นไผ่ไหม้ดอกนอกกระโดด บ่ละนั่งคือฟ้าเพียบคนจนนั่นนี่ อันจังซี่น่ะไปนั่งเฮือนยาเกี่ยวเขาบ่อิ่มแหละ
เดี๋ยว
เนาะ
อืมแต่แต่กี้นั่งได้แต่ยืนนั่งบ่ได้ เดี๋ยวนี้ไปนั่งพับเพียบให้ศีลก็บ่จบ มันเจ็บแอวแม่แต่ไปนั่งพับเพียบมันสิแข้งไม่ขาหนึ่งเลยสิมันบ่ตรง
มันสิหนักอืม
บ่เส้นเอ็นมันตึง
เอ็นมันตึงแม่น อืม ขาดแต่ตั้มสมบักฮุง ว่างกับพากันตั้มแล้วก็กระโดด โอ้ย มาไปแก่เมื่อผู้ใด
อืมอืมแก่มัน
แก่ยังอ่ะ
แก่ อันนี้
นี่ผ้ากระโดดแล้วกินข้าวเวียดเนี่ย เพิ่มผ้าแล้วเพิ่มน้ำหนัก
นี่นะ
เพราะว่าเราจอยลง
เพิ่มน้ำใส่พูดหน่อย
โอ้ย
ตกใจหมด
กัน
กำลังบ้าเขามันเนี่ยมาตกใจหมด เป่าตัวออกมา
กระซ้อน
สอน
เอาว่าเอากระซันทำกระซ้อนนะ
ตกใจหวาบ
ตกใจจากกอง
เออ
ตกใจจากกองใส่มือ
กำลังไปสูนแล้ว คือหน้ากระชอนกลางเลย โอ้ยจะสิว่า อยากจะได้ไปกินร้านอาหารก็กินบ่ได้แล้ว
บัวใส่ถุงให้หน่อย
แต่ถุงน้อยที่เป็นนางกินพะรส นั่นตัว ข้าง
เขาว่า ใส่ไปโหลดผมมันหลังอยู่เขาว่าอืม
นั่นบ่
ให้เจอจะไล่ยาขาด ไม่นานก็อันนี้อยู่
ถ้ากะละมังอย่าแตกกันว่า โอ้สื่อกะละมังสื่อกะบังมีหูเนาะ
อืมบ่อันนี้ก็ละมังเขาแถม เดี๋ยวจะกินให้เบิดอยู่ห่างกัน อ่าติ๊กกินเลนอีนู่น ไปพอ ก็ละมั่งเงื่อนไอเซอร์ อยากได้ หลายอโปดไปมา เรียกก้อย มาก้อยมาเจ๊เหลาอุ้ยหอดก็หอดผ้างัว ไปยิงไผ่ อืม เนาะ เออเออเออ อัน หัวห้วยอ่า
เอา
อืม ใบบักกูดด้วย
เป็นปากมัน
โทรไปหา เป็นชั่วโมงอ่ะบ่ทันมา
มันสินอนนี่จะได้หรอ
ไปอาบนอนเว้นในห้องเอก อยู่เฮือนนอก
เออ เออก็สิมีให้เฮาหน่อยจ้ะ
อืม
ไป มี
ยายห่อน ห่อนแดด
แต่สิเมื่อยก็เวียนพี่น้องร่างกายก็เต็มร้อยอีเลย
ของ
เปี้ย
เบีย เอา
เอาหญ้าหญ้าเสานี่ต้องตื่นสวยแน่
เอาเต่าเอาหัวลงนั่งก่อน
อืม
เขาไม่จะเอาดากลงนั่ง นี่น่าทอดกรอบ
อืม
มันพอดีก่อนจะบ่ได้ใส่แจ่ว แจ่วนี่ก็แซ่บแจ่วนั่นก็แซ่บแต่ตลกสุดยอด แจ่วนี่ใส่ผักชีจีน
เสียหมดแล้วอาหารอยู่นี่แต่ว่าคนบ่เสียมันฮ้อน
อ๋อ
อืม
แม่นอยู่
เออ
อาหารคือแซ่บส่ำใดก็กินพออันนี้เนาะพอบ่กินนะ
คือก็จะฝากไป
มันก็อยู่ได้ ปกติแต่โดดก็บ่กินข้าวเย็นหลายมื้อนี่มื้อวานก็มื้อวานว่า
เจ้าหอนบ่หอนแล้วใบอันนั้นขาวเลยเนาะ
เออ
มันว่า
ใบแม่งอีหยังก่อใบวาสนาแหม
ต้น บัวต้นเศรษฐีเขาเอิ้น
เออต้นเศรษฐีแหมอู้แล้วใหม่
ปกติปกติใบมันสิเขียวงามอยู่
นี่ใหม่เลย
อืม เป็น ขาวจำใบยางเลย อ่ะตั้งเขายืนว่า
นะเดี๋ยวเอาน้ำมาให้
ปกติเขายืนอยู่จำ
ปกติกินสามถ้วย นี่แหละค่ะพี่น้องกิน อีหยังเกาะทอดแมงจีนูน
อ่ามีกิน
โอ้ยเครื่องก็ฮ้อนขนาดอยู่น้ำไอ้น้ำได้นี่พบกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีค่ะผุ่นเสียงรถอ้ายมาล่ะจังซี่ว่า ก็มาตอนจบตามมาเด้อบ่ต้องไปหาเขาดอกมาเด้อ